ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่งกรกฎาคม ห้าสอง นะครับ โจทย์บอกว่าในลิ้นชักมีถุงเท้าสีสีขาวสี่คู่ สีดำสามคู่ สีน้ำเงินสองคู่ แต่ไม่ได้จัดเรียงไว้เป็นคู่คู่ ถ้าสุ่มหยิบถุงเท้ามาสองข้าง ความน่าจะเป็นที่ได้ถุงเท้าสีเดียวกัน เท่ากับความเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ โจทย์ถามหาความน่าจะเป็น พี่แบงค์บอกว่าความน่าจะเป็น พี อี มีค่าเท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส โดยวิธีการแบ่งให้แบ่งคำพูดจากความน่าจะเป็นเป็นต้นไปเป็น เอ็น อี แล้วคำพูดก่อนความน่าจะเป็นคือ เอ็น เอส ข้อนี้คือหยิบถุงเท้าขึ้นมาสองข้างเป็นความน่าจะเป็น ทีนี้พี่แบงค์มาไล่ก่อนว่าถุงเท้าเนี่ยมีสีขาวสี่คู่ ถ้ามีสีขาวสี่คู่ แปลว่ามีสีขาวอยู่ทั้งหมดกี่ข้างครับ ต้องมีทั้งหมดแปดข้าง แล้วต้องมีสีดำ สีดำอยู่สามคู่ ก็แปลว่ามีสีดำอยู่ทั้งหมดกี่ข้างครับ สีดำก็เลยมีอยู่ทั้งหมดหกข้าง แล้วก็มีสีน้ำเงินอยู่สองคู่ สีน้ำเงินใช้ใช้คำว่าอะไรเดียวเอ่อเมื่อกี้สีดำสีขาว โอเค ใช้เป็นภาษาไทยแล้วกันนะ สีขาว สีขาว ขาวหนึ่ง ขาวสอง ขาวสาม ขาวสี่ ขาวห้า ขาวหก ขาวเจ็ด ขาวแปด สีดำ ดำหนึ่ง ดำสอง ดำสาม ดำสี่ ดำห้า ดำหก แล้วก็มีสีน้ำเงิน อีกสองคู่ก็คือดำน้ำเงินหนึ่ง น้ำเงินสอง น้ำเงินสาม น้ำเงินสี่ ก็มีอีกสี่ข้าง แปลว่าถุงเท้าพี่แบงค์มีทั้งหมดอยู่กี่ข้างครับ เอามาบวกกัน มีอยู่ทั้งหมด สิบแปด ข้าง ในการหา sample space นั้นคือเราสุ่มหยิบถุงเท้าขึ้นมาสองข้าง จากทั้งหมด สิบแปด ข้าง ก็คือ สิบแปด ซี สอง วิธีการคิดเลข สิบแปด ซี สอง คิดไงครับ ถ้าข้างล่างเป็นเลขสอง แปลว่าให้ไล่ สิบแปด ลงมาสองครั้ง ก็คือ สิบแปด กับ สิบเจ็ด หารด้วยสองคูณหนึ่ง อันนี้คือวิธีคิดเลขเร็วนะ ไม่ได้คิดตามสูตร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าพี่แบงค์มี เจ็ด ซี สาม พี่แบงค์ก็บอกว่ามันคือไล่เลขเจ็ดลงไปสามครั้ง ก็คือ เจ็ด หก ห้า หารด้วย สาม สอง หนึ่ง เขาใช้กันทั่วๆไปนะครับ โอเคนะ ถัดมา ถ้าพี่แบงค์ถามหา เอ็น อี เอ็น อี เนี่ย เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่จะได้ถุงเท้าสีเดียวกันทั้งสองข้าง พี่แบงค์ก็ต้องมาแบ่งกรณีป่ะ เพราะว่าสีขาวมันมีแปดข้าง สีดำมีสองมีหกข้าง สีน้ำเงินมีสี่ข้าง พี่แบงค์ก็บอกว่ากรณีที่หนึ่งคือสีขาวสองข้าง บวกกับกรณีที่ที่สอง สีขาวเขียนเต็มๆแล้วนะ ขาวสองข้าง ดำสองข้าง แล้วก็น้ำเงิน สองข้าง ถ้าขาวสองข้างพี่แบงค์จะคิดเลขได้เท่าไหร่ล่ะครับ ถ้าขาวสองข้าง มันก็คือแปด หยิบออกมาสองก็คือ แปด ซี สอง ไหม ดำสองข้างก็คือหกหยิบออกมาสอง หรือน้ำเงินสี่ข้างน้ำเงินสองข้างก็คือสี่หยิบออกมาสอง จริงไหมครับ แล้วพี่แบงค์ก็ใช้วิธีคิดเลขเร็ว แปด ซี สอง ก็คือแปดคูณเจ็ดหารด้วยสองคูณหนึ่ง บวกกับ หก ซี สอง ก็คือหกคูณห้าหารด้วยสองคูณหนึ่ง บวกกับ สี่ ซี สอง ก็คือสี่คูณสามหารด้วยสองคูณหนึ่ง สังเกตไหมว่าเมื่อกี้พี่แบงค์ยังคิดเลขตัว เอ็น เอส ไม่จบเหตุผลเพราะ เมื่อกี้พี่แบงค์อยากจะเอามาตัดกับ เอ็น อี หลายๆครั้งความน่าจะเป็นพอเอามาทำเศษส่วนแบบนี้ มันจะตัดกันได้แต่ในข้อนี้ครับ มันมีการบวกกันอยู่ ของ เอ็น อี แปลว่ายังไงก็ตามพี่แบงค์จำเป็นที่จะต้องคิดเลขให้เสร็จแล้วถึงจะมาทำเศษส่วนกัน งั้นพี่แบงค์ต่างคนต่างคิดเลขเลยเลยละกันสองคูณสิบแปดเอ่อสองตัดสิบแปดได้เก้าดังนั้นเก้าคูณสิบเจ็ด อ่ะพี่แบงค์ค้างนี้ไว้ก่อนคือเก้าคูณสิบเจ็ด ถัดไปตัวนี้ล่ะพี่แบงค์เอาสองตัดแปดเหลือสี่ สี่คูณเจ็ดได้ยี่สิบแปด สองตัดหกเหลือสาม สามคูณห้าได้สิบห้า สองตัดสี่เหลือสอง สองคูณสามได้หก ยี่สิบแปดบวกกับอีกสิบห้ากลายเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบแปดบวกสิบห้ากลายเป็นสี่สิบสามแล้วบวกอีกหกก็เลยกลายเป็นสี่สิบเก้า โอเคไหมครับดังนั้น พี่แบงค์บอกว่าเพราะฉะนั้นความน่าจะเป็น ที่จะเกิดขึ้นที่เราบอกว่าคือ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นสี่สิบเก้าหารด้วยเก้าคูณสิบเจ็ด ซึ่งเก้าคูณสิบเจ็ดเนี่ยมันตัดกับสี่สิบเก้าไม่ได้เลย ดังนั้นพี่แบงค์ก็ต้องคูณเลขมาเก้าคูณสิบเจ็ด เก้า เจ็ด หกสิบสามทดหก เก้า หนึ่ง เก้าทดมาหกกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ซึ่งอยู่ในช้อย สี่ครับ โอเคไหมครับ ระวังให้ดีนะครับข้อนี้เขาหยิบเป็นข้างไม่ได้หยิบเป็นคู่ นะครับโอเคนะครับ